Hi guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะคะ ชื่อ map ว่าทุงทุงทุงโทนะคะ ขึ้นไปเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนของฟรีไม่เป็นไรไม่ได้กลับ
ขึ้นไปแล้วเหรอ ไม่รอกันเลยอะ
ฟรีไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ถ่ายคลิปด้วยแล้วนะ
กินส้มตำอยู่ค่ะแฟรงกี้
มาเร็ว
เองเราขอไปก่อนนะ
ไปไหน ถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปก่อน
พี่โรสสวัสดีครับ
อ๋อเองเองจะกระโดดไปอย่างนั้นเลยเหรอ
มาดิ มาดิ
อ้าวแล้วมันไม่หายเหรอ อันนี้มันไม่หายเหรอ
หายดิเอง
เราขอไปก่อน
โอเคเองเอา เฮ้ย คาปูชิโนอาซาซิโนไปก่อนทำไมเดี๋ยวต่อยหน้าเลย
เองที่เป็น เองที่เป็น
วงน้ำ
หาเรา
โอเค เองไปก่อนเลย ไปก่อน เร็วๆ
ถ้าอยู่บึงบอระเพ็ดอาเลยนะ
แป๊บนึงเรากลัว ฮึบ
เอ็งกลัวอะไร
ฮึบ ฮึบ
โอเค เดี๋ยวเรารอ
เองที่เพชรทักมาหาเราเว้ยว่าเล่นอะไร หรือทำอะไรนี่แหละ
<laughs> ไปไปไป
ละ
กินเท่าแขนนะครับถ้ามาถึงกับเท่าไอ้
เราไม่ถนัดทุงทุงทุง
กลัว
ปลาช่อนหรือปลา
<laughs> ทำไมเอ็งต้องฮึบด้วยอ่ะ มาทางนี้
เรากลัวมันตกนะ กลัวมันตก
มามามา
ทอ
มาเร็ว
รทอร
เพื่อนเราชื่อมุกนะคะทุกคน
เราเล่นทุกคนไม่ให้
เองแต่ว่าถ้าเกิดมีโทร เองถ้าเกิดมีโทรมาทางนี้นะ เอง หันหลังมา มาทางนี้ ถ้าเกิดมีคนแกล้งมานี่
นี่เหรอ
นี่อยู่นี่ ไป อ้าว ตก <laughs>
ไม่เป็นไร
เราตกแต่ว่าไม่ต้องถ่ายคลิปใหม่หรอกขี้เกียจ เดี๋ยวเราไปหาเองรอตรงนั้นแหละ
เราเราไม่กล้ากระตุก
เดี๋ยวเราไปหา
ว้าย
รอแหละ รอตรงนั้นแหละ
ตัวเห็น
เฮ้ยทุกคนเราเล่นกากมากเลย
เรากระโดดแล้ว
ไหนเองอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชม ขอไลค์หน่อย ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์ พูดหน่อย
มาเล่นเกมอันนี้กันให้เยอะๆนะ
เองพูดว่าขอไลค์คนละหนึ่งไลค์
ไป เที่ยว
ฮะ
อยู่แถวไอ้
เองพูดว่าขอไลค์คนละ
ขอคนละหนึ่งไลค์
มังกรตัวเดียวแหละอยู่
ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับน้องไอเกมมิ่งด้วยนะคะ
ได้แล้ว ทาราราราทารา
ทุกคนเพื่อนเราไม่ยอมพูด <laughs> ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับน้องไอเกมมิ่งด้วยนะคะ โอ้ย
อะไรนะ
ขอคนละหนึ่งไลค์ให้น้องไอเกมมี่
ด้วยนะคะ
รอบๆนั้นก็เป็นพวก
ด้วยนะคะกระตุกอ่ะ
ตกไหน เอ็งตายเหรอ เอ็งเราเห็นเอ็ง
ไม่ เราตกแล้ว
เราเห็นเอง เราเห็นเอง เองตกไปทำไมอ่ะ
เราแบบเราไม่ ทุ่งทุ่งทุ่งอ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งออก ถ่ายคลิปกันก่อน
โอ๊ย
เดี๋ยวเราไม่เอาลงนะ
เจ็ดแปดปีที่แล้ว เจ็ดแปดปี
ไม่ถนัดทุ่งทุ่งทุ่งอ่ะ
นานอ่ะ ไม่นานไม่นาน
ถ่ายคลิปด้วยกันก่อน
อยากเปลี่ยนตัว
อยากเปลี่ยนตัวเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวกับเพื่อนก่อนนะบ๊ายบายเอ้ยยังไม่จบคลิป <laughs> ตามสังลง นี่นะคะทุกคนเราก็ออกมาเปลี่ยนกับเพื่อนแล้วนะคะ เราจะเป็นนักฆ่าคาปูชิโน่และเพื่อนเราเป็น คาปูชิโน่นักเต้น
โอ้โหเองท่าเดินโคตรสวย
บัลเล่ เอ็งถ้าเดินยังไง
เมีย
มามามาขึ้นไป
คาปูกาปูชิน่ะ
เฮ้ยเอ็งถ้าเกิดเอ็งอยากเล่นอันเนี้ยบอกเลยเย็นเย็น เล่นยากมากมามามา รอก่อน
เรากลัวที่พุ่งมันไปก่อนอ่ะ
ทุงทุงมันไปแล้วไม่ไม่หายอ่ะ เฮ้ยเอ็งอย่าพึ่งเอาเอาเอาเอ็งไปได้ไงอ่ะ
อ้าว
ทุกคนเพื่อนเราเป็นนักเต้นบัลเล่คาปูชิโน่นะส่วนเราเป็นนักฆ่าคาปูชิโน่
แหละ
อ่ะเดี๋ยวให้ได้เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงเพื่อนเราก่อน แอนฝากพูดอะไรกับคลิปนี้หน่อย
ขอขอคนละหนึ่งใจให้น้องอายด้วยค่ะ
น้องไอเกมมิ่งโอ้ย
น้อง
เอ็งจำชื่อไม่ได้หรือยังไงฮึ ปะ
อายเกมมิ่ง
มาทางนี้มีคนเกรียนมีคนเกรียน อุ๊ยไม่ใช่เราต้องมาทางนี้ดิ
ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไง
อ้า
ตอนนี้
เอ็งเราตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรอฝั่งนู้น
โอเคโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป
ไอ้ก็พูดแต่อาเคอาเคอยู่แหละเป็นอะไรกับอะ
<laughs> เราพูดโอเค
หรือว่าเอง
โอเคโอเคโอเค มันก็เหมือนกันนั่นแหละโอเคกับโอเคเนี่ย
แพ้เนื้อเป็นไปได้ไง
โอ๊ยโอ๊ยตก
ไปแล้วมาเองไปไปทางนู้นดีกว่า
เอ็งอย่าพึ่งรอเราก่อนเราตายรอเราก่อน
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง ขึ้นไปทำไมไหน นี่ไงอยู่นี่ ไป เฮ้ยทำไมมีคนแต่งตัวเป็นนักเต้นบัลเล่คาปูชิโน่เยอะจัง โอ้ย <laughs> เฮ้ยเอ็งไม่ตกได้ไงอ่ะเอ็งตกเอ็งไม่ตกได้ไง อ้าว
ก็เราปีนบันไดที่มีอันนี้ด้วย
มีอะไร
อะไรอ่ะที่มันเป็นส้มอ่ะ
ส้มนักกล้ามันนะ
เออ
เออเราจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่ะโอ้ยตกอยู่นั่นแล้ว
เป็นพ่อพ่อเดินสวยเลยจึ้งมาก
ถ้าเดินของส้มนักกล้ามานะ โอ้ย เราไม่ไปตรงบันไดละ
ไม่ค่ะ เราตกว่ะ
เอ็งมานี่มานี่มาตรงนี้ มันยาก
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
นะมันยากอ่ะ
ถ้าผม
งั้นออก
แก้ไม่ได้เหมือนผมอ่ะ
<laughs> เฮ้ย ออกทำไมอย่าเพิ่งออกถ่ายคลิปกับเราก่อน
ออก
มันก็เด้งกลับมาเป็น
อ้าว
เราขึ้นมาได้แล้ว
กลับมาเป็นนักฆ่าได้ไงผมงงมากเลยนะตอน
เดี๋ยวเราไปบอกพี่เฟซก่อนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
หรืออีกอย่างหนึ่งมันมันเปลี่ยนเป็นใน
โอเค โอเคตอนนี้ทุกคน ทุกคนตอนนี้เพื่อนเรา
สร้างเนื้อหา มันน่าจะ
ออกไปข้างนอกอยู่นะ คือเพื่อนเรา
นั้นที่
<laughs> ออกไปข้างนอกเกม
มันเป็นการสร้างเนื้อหา
คือเพื่อนเราจะตอบแชทเพื่อนนะคะ
ตอนนี้ยังเหลือสองอันใช่ไหมเนื้อหากับริวอ่ะแม่มันเลิกไปหมดแล้วริวก็เลิกแล้ว
นี่ไงทุกคนเรามาตรงนี้แล้ว
มันเป็นเนื้อหาเดียวเลย
แต่เราห้ามตกหรืออะไร
แล้วเนื้อหาต้องลงอะไรบ้าง
สักอย่างเลย
มันรวมทั้งหมดเลยเนื้อหาเนี่ยมันรวมทั้งทุกอย่าง
ชึบ ชึบ ชึบ
stream ทั้งเดียวทั้งโบนัสทั้งอะไรมันมันรวม
ชึบชึบอะฮึบ
ตอนนี้มันเลิกทุกอย่าง
แต้วไปแล้ว ไม่อยากแกล้งคน
อะไรมันก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดคือมันแต่ผมได้อันนี้มาแล้วไง
ฮึบ เออ เกือบเกือบเกือบ
อ่ามันก็เลย รวมอะไรไปมันรวมเป็น
เกือบเกือบไปไม่ได้
โอ้โหเองเราคุยกันมาประมาณ
อันนั้นอันเดียวเลย นี่ทั้ง story ทั้งอะไรได้หมด
เอ่อห้าสิบเก้าจุด
บางทีก็น้อยใจนะ
อันนี้แหละ
แต่มา
เอ็งหนึ่งชั่วโมงแล้ว
จ้าสิริสิริก็ผ่านแล้วนะสิริได้เยอะนะสิริตอนนี้มันสามสี่ร้อยเหรียญ ก็วันนี้ยังบอกเติ้ลเติ้ลเนี่ยดูดิสิรินิ่งส่งดาวได้เลยเนี่ยในหัวส่งให้ ของของผมอ่ะส่งได้
เฮ้ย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 กระโดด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 เออ
แต่โปรไฟล์หลักผมส่งดาวไม่ได้
เกือบตุย
อืม
อ้าว
ไอดูดูรูป
ของพี่
iPad เรา
ของพี่ยังไม่ผ่านดาวไง
จะโดนโทรไหมเนี่ย อืม
ถ้าอะไรเลยไอ้แต่ถ้าถ้าผ่านดาวถ้าผ่านดาวมันต้องส่งได้มีโปรไฟล์
ดิงดาว
เอ็งเราจะโดนโทรไหมเนี่ย
เล่นเกม Roblox
ไม่ได้เหมือนผมนะแต่ของสิริก็เปลี่ยนโปรไฟล์
เฮ้ย อย่าโทรได้ไหมน่ารำคาญ
แต่ภาพนิ่ง
รำคาญกันโทร
เอ็งบอกใครอะ
ไม่โทรแน่นะ
ตอนนี้สิริผ่านอยู่แล้ว
ทุงทุงทุงอ่ะ ไอตุงตุงตุงทั้งสองตัวเลยอ่ะ
สามหมื่นต้น
เฮ้ย อ้าวเราเก่ง
สามสามหมื่นปลาย
ทำเพื่อ อุตส่าห์ขึ้นมาถึงเนาะ ชื่ออะไรกันวะ
เลยเขียนมา แล้ว
ขี้เกียจบล็อก เข้ามาเร็ว เข้ามาเรารออยู่
เกทับ
เราเราขอเป็นนักเต้นบัลเล่
แป๊บ
จริงไหม
ขอออกก่อน
เหมือนจะเกทับในหัวป่ะสิริ
งั้นเป็น เป็นนักเต้นกันสองคนไปเลยก็ได้
โอเค โอเค โอเค